สปาเกตตี้หอยลาย555บวก ตั้งหม้อต้มน้ำใส่น้ำมันพืชประมาณนิดหน่อยใส่เกลือด้วยนิดนึง เริ่มไปตามขั้นตอนนะจ๊ะ
ยังไม่ได้
อะไร
ปักเตานะคะ
สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็น้ำมัน และหอยลาย นะคะ เราต้องทำแก๊สเปิดตรงไหนเปิดเองไหม ต้มน้ำให้ร้อนก่อน ต้องล้างไหม
ไม่รู้
ต้องล้างไหม ใครสนใจสินค้าอะไรก็ซื้อได้เลยนะคะวันนี้ก็จะมาทำอาหารไม่ได้มาขายของขนาดนั้นนะ อันนี้มีการเกลือแล้วกัน ไม่ต้องล้างโอเค เขาบอกว่า มีเกลือค่ะ
มองเห็นไหม
เห็น
สายตายาว
ตั้งหม้อน้ำต้มน้ำใส่น้ำมันพืชประมาณนิดหน่อย
เออ เดี๋ยว
ประมาณนิดหน่อย นิดหน่อยนะ คือนี่เป็นคนไม่ชอบเข้าครัวเพราะอะไรรู้ไหม ขี้เกียจทำความสะอาด เอา
กินน้ำ
ไม่ค่อยชอบเข้าครัวเพราะว่าต้องทำความสะอาดแล้วว่าทุกอย่างมันจะอยู่ไม่เป็นที่เซ็กซี่หน่อยแล้วกัน เหมือนเจ้าหญิงในวังทำอาหารเลยอะ
เออเพลง ไม่ติดลิขสิทธิ์
เกลือด้วย ประมาณนี้ I'm making spaghetti with หอยลาย ทำไข่เค็มแรงนะ ไม่ใช่ไข่เค็ม แอคปั่นมาดูสิเรากำลังทำกับข้าวในบ้าน30 ล้านของเราอยู่นะ ทำสปาเกตตี้กินน่ะเธอกินอะไรหรอ
นั่งกินลาซานญ่าอยู่
โอมากาเสะ
เขาบอกว่า
คือเดือดยังอ่ะ
รอวันดี
คือเดือดยัง
ฝาไหมเอาฝาไหมเอาฝาเอาฝา ใช่ปะไม่ใช่
ใช่ใช่ เราก็ฉลาดอยู่
ก็ปิดฝาให้น้ำมันเดือดไม่ใช่ให้เอามาวาง
ไม่เป็นไรนี่ระหว่างรอเราก็กินอันนี้ไปก่อน เฮ้ยคือไม่ได้เป็นง่อยเว้ย
แล้วเอาอันนั้นไป
ทำไมอ่ะ
ชงน้ำมันไปตักกินได้ไง
อ๋อ
ไม่รู้อะไร
เป็นซานต้าคลอส ไอ้ติติมาดูดิ คิดถึงว่ะ
คิดถึงอะไร
Wow 6,000 people why are you here?
ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่เนาะ
เปิดก็ยัง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เปิดแล้ว จะเหลือไหมชาติเนี้ยอร่อยมากนะต้มยำอ่ะ คือนัวอยู่ตรงเนี้ยถือถังดับเพลิงเนี้ย พร้อมแล้วอ่ะ
รอดูไข่เค็มไม่มีไข่บ้าบอ
โรยน้ำพริกนางงามด้วยเขาบอก วันนี้จะทำสปาเกตตี้หอยลายนะคะง่ายๆเลยทุกคนแค่มีสปาเกตตี้และมีหอยลายแค่นั้นเลยจบแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้น้ำพริกนางงามไม่ว่าจะเป็น ตัวต้มยำหรือจะเป็นหนังไก่กรอบก็ได้นะคะหรือจะเป็นตัว original ก็ได้ที่หมดไปแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว หอยลายนี่ค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะทำการนิดเดียวพอเนาะเพราะว่าเราไม่กินเยอะ ซึ่งสปาเกตตี้เต็มบ้านเลย
อันนี้ดีกว่าอันนั้นมัน ตกแต่งตกแต่ง
อันนี้กินนิดเดียวกินปะ เดเชนมา เดเชนมา มันกินแน่ทำเยอะๆให้
พี่เหมือนแหละ
เดี๋ยวมีกันไกลเหรอ นี่เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเชนมาเดี๋ยวมันต้องกินเชื่อไหม เชนมาเชนมา เรากินสัก10 เส้นก็พอ
ไม่
อะไร ไอเชนมันกินหมดไอนี่มันกินเยอะ
แต่ว่าถ้ามันไม่อร่อยก็ไม่หมดนะ แต่อร่อยอยู่แล้วเนาะหนูก็ว่างั้นแหละ ระวังหักนะใช่ไหม เฮ้ย ไม่ต้องหักทำไม
มันต้องหักไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องหักหักทำไม ไม่ต้อง
มันเส้นมันยาว
ไม่เดี๋ยวมันไอ้นี่ลงไป
ไม่เวลากินน่ะ อ๋อไม่ได้เป็นอุด้ง นี่คนอุ๊ยร้อน คนอิตาลีทำแบบนี้ อะไร ลงพื้นก็กิน อาจจะเป็นในส่วนของความ ไม่ใช่มือโปร
อิตาลีแถวภาคใต้
แบบนี้ อิตาลีวงนี่ก็วงนะ วงไม่ห้าน อันนี้นะคะเราก็จะรอ น้ำเดือดใส่ทอทานต้มเส้นอะไรไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอก่อนนี่ มันเริ่มมานี่แล้วจริงๆเราต้องตั้งอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะนี่คือครั้งแรกอย่าถือสากันนะ Water boil แล้ว Water already boil นะ
เป็นผู้ชายเหรอ
ฮะ
เป็นผู้ชายเหรอ
ทำไม
Water boy
Make me sweat make me water นี่ แต่เดี๋ยวไอชุก็มาเพื่อนอีกมาสองคนวันเนี้ย พอไหม
ไม่พอเดี๋ยวมีอีกอย่างอื่นเออ
ใช่ไหม ใส่อีก
พี่แต่ว่าอันนั้นมันต้มไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร การทำอาหารคือศิลปะ
อ่า
น่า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 มันเริ่มชินเห็นไหม ทำทั้งถุงเลยค่ะ ใครจะกินนะทั้งถุง หอยลายพอไหม
มีอีก เต็มถังเลย
เต็มไปหมดอ่ะพูดเลย ถ้าไม่มีจะไปแล้วใครจะลองลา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 
เขาบอกให้สั่งไลน์แมน
ไม่สั่งอย่าเพิ่งสั่งค่อยสั่งมื้อหน้า นี่เดือดแล้วมันจะเดือดแล้วมันจะเดือดแล้ว
มันเดือดแล้วไม่ใช่จ่า
ร้อนนะร้อนนะ
เออรอให้มันสุกแล้วปล่อยไว้งั้นแหละ
ปล่อยไว้ก่อน4 นาทีจับเวลาทุกคนช่วยกันจับเวลา4 นาทีแล้วก็ส่งสติกเกอร์ Universe มา TikTok Universe มา
ไม่เป็นไร
ไม่ตั้งใจ แทงอยู่ได้เลย ใส่น้ำมันแล้วใส่เกลือแล้วนะจ๊ะ Enjoy cooking I am enjoy อู้แบรนด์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  again นะแกล้งอีกแล้ว คนดูเยอะมาก สวัสดีค่ะ กดตะกร้าชำระเงินให้ด้วยนะคะ โอ้ thank you for the gift นะ เดี๋ยว if it's 4 minutes you guys send boom gift so I can know that it's 4 minutes already นะคะ4 นาทีปุ๊บ ส่งของขวัญมาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อให้เป็นการรับรู้ว่า อ๋อ 4 นาทีแล้วได้เวลาเส้น ตีแล้ว
เขาบอกว่า4 นาทีไม่สุกต้มไปแล้ว2 นาที
เขาบอก 8 นาที เขาบอก 8 นาที
เพิ่งต้ม
ไม่เป็นไรหนูมีวิธีการดูเส้นว่ามันได้หรือยังไม่ได้ ด้วยวิธีการของพ่อหนู
ก็คือ
ไม่บอกแต่รอดูอึ้งแน่
หยิบมากิน
ไม่ใช่ เดือดขนาดนี้ สมมุติว่าเฮ้ย ได้หรือยัง เราหยิบมาสักเส้นหนึ่งก่อน หนูหันกล้องไปทางไอ้นี่ My dad do like this to make sure if it's okay or not.
กล้องไปทางไหนอยู่
Like this.
เอ้า
If it stick like that นะ If it stick like that, it mean already cooked. แต่ มันกินได้แล้วเนี่ย มันเส้นมันเล็ก
ใช่มันเส้นเลย
จริงๆมันได้แล้วทุกคน จริงๆมันได้แล้ว Make sure if it's okay นะ Again. ว้าว เยอะมาก
นิดเดียว
เพราะว่ามีหนูกิน เชนกินชุกิน
ฮะ
แล้วก็หน่วยกิน
ไม่หนูด้วยเหรอ
เอาเหอะ ใครจะเอาไปเป็นลูกสะใภ้ก็คิดดีแล้วกัน ยังไม่ได้ แข็ง แข็งอยู่
2 นาที
ความหนึบได้แล้ว แต่มันยังหนึบหนึบ It's already cooked, but inside is uncooked, so we have to wait first. โอ้ยร้อน ด้วย
สีฟ้า
เบาไฟเขาบอก
เออมันเดือดแล้วก็เบา
โอ้ยร้อน ไม่มีเนยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ต้มไปชิมระดับความนิ่มที่ตัวเองชอบรอก่อน เสร็จแล้วตักเส้นขึ้นมาคลุกกับหอยลายอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันก่อน มันถ้วยไหนวะ จานไปไหนหมดแล้ว
เตรียมจานให้
จานนี้ไม่ต้องล้าง เราเลยเอ้ยเราเอา
เดี๋ยวล้างให้ก็ได้
นี่ไงช่วยนี้ช่วยนี้ช่วยนี้ เอาช่วยนี้ช่วยนี้ นี่ช่วยนี้เลยนี่น่ารักไม่ เอ๊ะช่วยนี้ช่วยนี้ช่วยนี้ก็ทำได้
มันเล็กไป
ใครๆก็มี Tupperware ปะ
ทับอะไรนะ
Tupperware
ทับเปอร์
Tupperware
ทับเปอร์แวร์
Tupperware อ๋อ
ฝาปิดเปอร์แวร์
ปิ่นโตเลยเดี๋ยวเราถ้วยคัพ Tupperware นะ Let's try a little bit อะไรอะไรอะไรจะไปดูใครก็ไปดูไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวนี้เขาไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้แล้วค่ะหนู
อืม
มาผิดยุคแล้วค่ะ
ทะเลาะเรื่องอื่น
ทุกคนเขาก็มีแฟนคลับของตัวเองค่ะ ชิมชิม ชิมแค่นี้ที่เหลือให้เชนกิน ชิมแค่นี้ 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 และหอยลาย
เราทำไหนเนี้ย เอาน้ำออกคลุกทีเดียว
เอาน้ำอะไรออก น้ำเนี่ยเหรอน้ำหอยลายเหรอ
ไม่ใช่เส้นแล้วก็คลุกทีเดียวไงเวลาตักก็แค่ตักกินไง
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือจะชิมไง อ๋อ เก็ตแล้ว โอเค เอาใหม่ เอามา
เออ
เล็กไปไหม ทำอะไร
เทเส้นใส่ในนั้นไงแล้วก็คลุกในน้ำไง
เอา น้ำจากไหนอะ
ล้าง
ทิ้งเลย อ่านเว้นอ่านอยู่ อ๋อมันต้องน็อกน้ำก่อนค่ะ
เราไม่มีตะแกรง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็สุกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรอ ไม่น็อกน้ำได้ไหมอ่ะ
ได้น็อกคือให้เส้นมัน อยู่ในอุณหภูมิ ที่แค่นั้นไง ไม่ให้มันสุกไปมากกว่านี้ปิดเลยแหละ
นี่เรียนกระดองเบอร์มาปะเนี่ยจะเริ่มเบลอแล้ว น็อกเลยมันจะติดกัน น้ำเย็นมา
ไม่เราต้องมีตะแกรง
เดี๋ยวทุบได้แล้วนี่
ต้องมีตะแกรงไม่มีตะแกรงทำไม่ได้
เดี๋ยวคนด่า
ไม่ได้ไม่ด่า ไม่ได้กินอ่ะไม่ต้องด่า <laughs> คนกินอยู่นี่ เอาออกเอาตักออกตักออก
อันนี้เป็นอาหารตามใจเชฟ
ตักออก
อุ้ยค้างน้ำเย็นก็อีกนานอะพรุ่งนี้
ตักออกไม่ต้องตักออกเออ
ก็ตักออกไง
เออ
เพลงไม่เหมาะกับทำอาหารมาก เหมาะกับการทำอาหารกาแฟสุดๆเพลงนี้ฝากชีวิตทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันเอากลับคืน ก็คือแฟนกินแล้วตายแล้ว ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี
ไม่
เชนน่าจะทำงานหิว
เราเปลี่ยนเป็นทำซอสมะเขือเทศไหม
ไม่เอา เดี๋ยวนะแล้วมันจะอร่อยได้ไงวะมีแต่หอยลาย
เออไง ก็ต้องปรุงอ่ะ
อ๋ออร่อยเพราะมีน้ำพริกนางงามไง
เออจริง
หมดละ ต่อไปอะไร
ไม่ออก เปิดหอยลายคลุกไปเลย
เปิดหอย
หอยลายค่ะ
หอยลายหาย อ๋ออยู่นี่ เปิดหอยลาย ว้าว
เยอะไหม
เฮ้ยมันน่ากินนะเนี่ย เราเชื่อไหมว่าไอ้ถุงที่ คนเอามาให้คือมีสาธุเอามาให้นะ เหมือนรู้ว่าไอเด็กนี่มันทำอาหารไม่เป็น ไม่เป็น อุ้ยเราน่าจะเก็บถุงนี้ไว้เนาะไม่เป็นไรหรอกค่อยซื้อแล้วกัน ใส่ไปเลย2อันนะคะ
มันจะอร่อย
หอยน้อยไปไหมยังมีอีกใจเย็น เออพอปริศอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
พอปริศเห็นหนูไอในไลน์แล้วเขาก็ส่ง มาให้นะเป็นแพ็กเกจใหญ่อะ คิดดู คิดดู
แล้วพี่ก็เอาช้อนตักน้ำพริกกันนะ อร่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเส้นมันติดกันนะหน่วย
ใส่น้ำมันไงใส่มันไปแล้วตอนต้มอ่ะ
โชคดีนะเธอ โชคดีนะเธอ ยอมอยู่ข้างฉัน
พอ
หอยโอเคกำลังดี เนี่ยเชนกินหมดคนเดียวเลยนะถ้วยหม้อเนี่ย
ไม่ต้องตักใส่ถ้วยหรอกให้กินทั้งหม้อ
เออกินในหม้อแล้วกันไม่ต้องอนามัยหรอกเดี๋ยวโดนด่าอีกโอ้เซนซิทีฟเหลือเกิน ชิม ทำง่ายมากทุกคน ทำง่ายมากทุกคน ค่ะค่ะใช้ซ่อมค่ะค่ะค่ะ
ไหนค่ะ
มานะคะเดี๋ยวแบ่งกินนะ
มีจานได้ไหม
ไม่เอาจานที่เกียจล้าง อ๋อไม่ได้ล้างอยู่แล้ว
และอันนี้ก็ต้องล้างอีก
เอาหอยสักนิดนึง บางคนไม่ใช่ชอบกินหอยขนาดนั้น มาชิมกันนะคะเห็นไหมมันทำง่ายมาก รู้ นี่ หมุนซ่อมอย่างนี้รู้
อร่อย
มาชิมมาชิม อร่อย พวกอะไรจะบอกว่ามันจืดใช่ไหม แต่มันไม่จืดเพราะว่ารู้ไหม เพราะว่าในหอยลายมีน้ำซอสอยู่ แล้วมันอร่อยมาก แต่พอใส่อย่างนี้มันเผ็ด อร่อยนะ ง่ายดี
ทำทุกวันเลย
อร่อยจริงนะทำง่ายมากเลยอ่ะ
หอย หอยเต็มเลย
My dining table cause I'm alone กินง่ายมาก อร่อยมาก ไปทำกันนะทุกคน เส้นสปาเกตตี้น้ำมัน เกลือหอยลาย แค่นั้นพอ เต้าหู้อยากกินเหรอลูก อร่อย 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 อร่อยมาก ใครชอบหอยนะ ก็ไปซื้อเยอะๆ หวานอ่ะ
อืม
เนอะหวานหอยอ่ะ
หวานหวาน
อร่อยเลยแหละ
ซอสมะเขือเทศก็ง่ายนะ
ยาก อันนี้ง่ายสุดละ ยากกว่า อันนี้คือง่ายกว่าการทำไข่เจียวอ่ะ ไข่เจียวยังยากนะ
หืม
ไข่เจียวทำให้อร่อยยาก
อืม จริงๆมันมีหอยลายหลายรสชาติมากเลยนะ
ก็ลองเอาแดปดู
เออผัดขี้เมาไอ้ที่มันเป็นหอยลายผัดขี้เมาอ่ะ
นั่น
เคยเห็นปะ
คนไม่ชอบกินหอยทานได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้กลิ่นขนาดนั้น ต้องกินเยอะๆ เพราะว่า เทรนเนอร์บอกว่าวันหนึ่งต้องกินให้ได้ 2,600 แคล เอ้ย 2,000 แคล อยากนั่งอ่ะ เต้าหู้ทำไม บอกแล้วให้หักเส้น
ไปนั่งเก้าอี้ไหมเอาเก้าอี้มาให้ไหมดู
ไม่เอา
ดู
มีโค้กปะ อร่อยจริง อร่อยจริง
จากใจที่หมดหวังกับความรักที่เคยมีจากคนที่ไม่ดีไม่มีค่าน่าสนใจแต่เธอเข้ามาทำให้รู้ว่าความรักแท้นั้นมีอยู่จริงมันดีสักเท่า
ช่วยหิวไหมคะ
อิ่มแล้ว
มองรอยยิ้มนั้น
กินข้าวตอนก่อนที่จะเป็นไลฟ์ไงแต่ว่าเดี๋ยวก็หิวอีก
อืมโอเค รายการอร่อยหรือไม่คำตอบคือ อร่อย
พรุ่งนี้เจอเลยปูผัดผงกะหรี่
นัดตกไปไหนให้เชนกิน
อยู่ในตู้เย็น
ต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้ไออุ่นฉันในคืนที่หนาวเย็นคือคนเดียวที่อยากจะได้เห็นเมื่อฉันลืมตาไม่เคยพอกับการได้มีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกัน
ดีใจจะได้กลับบ้าน
เขาบอกให้ทำกับข้าวเยอะๆอยากดูอีก
ไม่อะ อืม
ไม่รู้ว่าต้องทำไงเป็นคาเฟอีนที่ฉัน
เพื่อนเชนซื้อของกินเข้ามาด้วย
ต่อหัวใจ แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้เจอ
ไปได้แล้ว
นั้นที่จะบอกว่าเพราะฉันไม่เหมือนใคร ฉันจะทำอย่างไรถ้าไม่มีเธอ
96
ที่อ่อนหวาน
96อะไรละ จะร้อยละ
เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันยิ่งฉันต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้ไออุ่นฉันในคืนที่หนาวเย็นคือคนเดียวที่อยากจะได้เห็นเมื่อฉันลืมตาไม่เคยพอกับ
เดี๋ยวเหลือให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวเพื่อนมา ปิดหม้อก่อน อร่อยจริงนะ
เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า
สปาเกตตี้ผัดหอยลาย
ยิ่งนานวันยิ่งฉันต้องมีเธอ
ทำต่อเลยไหมวุ้น
รู้เลย
วุ้นชาเขียวแครอท
เมนูหน้านะ
ทำต่อเลยพี่เชนยังไม่มา
อยากพัก
โอ๊ย
อันนี้ก็ถือว่ามาทำกับข้าวให้ทุกคนดูแล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่ากินข้าวแล้วนะจะได้ไม่เป็นห่วง หมด3ถ้วย ไปแล้วนะทุกคนอย่าลืมทำกินดูนะอร่อยมาก บ๊ายบาย